ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับ พรรคเราไม่ปฏิเสธหรอกครับเรื่อง นโยบายของพรรค ภูมิใจไทยที่เสนอเรื่องกัญชา เราเอากฎหมาย เข้าสภาสภาก็ผ่าน แต่ว่าน่าเสียดาย ที่ในยุคปลายของ สมัยของรัฐของสภาชุดนั้น ท่านที่อยู่ในสภาที่ยังอยู่ในสภาชุดนั้น ท่านก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น กฎหมายที่จะควบคุมกัญชาเป็น กฎหมายที่จะควบคุมกัญชา มันไม่ผ่านสภา จึงเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายฉะนั้นเรื่องกัญชาที่คนถามว่าจะเอากัญชามันจบแล้วครับ พวกผมมีหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างวางรากฐานใน4 เดือนทำทันทีครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ